วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือ พร้อมด้วยนายประวัติ ณวมรัตน์ เลขาธิการกปร.และคณะ เดินทางไปติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงาน โครงการศูนย์บริการและพัฒนาลุ่มน้ำปายตามพระราชดำริ ตำบลผาบ่อง อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งเป็นศูนย์บริการและพัฒนาหนึ่งในสี่แห่ง ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ตั้งอยู่ทางฝั่งขวาของแม่น้ำปายตอนล่าง ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ปาย ประชาชนในพื้นที่โครงการส่วนใหญ่เป็นชาวไทยพื้นราบ ไทยใหญ่และกะเหรี่ยง ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและรับจ้างทั่วไป ทางศูนย์ได้ดำเนินกิจกรรมตามแนวพระราชดำริ เป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณภาพชีวิต และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ โดยผลการดำเนินงานประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี มีกิจกรรมก้าวฐานการเรียนรู้ด้านต่างๆ เพื่อให้ความรู้อย่างครบวงจร เช่น ด้านดินและปุ๋ย สาธิตการใช้ปุ๋ยพืชสด น้ำหมักชีวภาพ การทำปุ๋ยหมักสูตรพระราชทานการปลูกพืชปลอดภัย พืชอินทรีย์ ด้านการจัดการน้ำ เป็นการเชื่อมโยงการบริหารการจัดการน้ำ ตามแนวพระราชดำริ จากอ่างเก็บน้ำบริเวณศูนย์สี่อ่าง ได้แก่ อ่างจองจาย อ่างอัสดง อ่างสาย และอ่างใกล้รุ่ง ทางด้านป่าไม้ เพาะชำกล้าไม้ทั่วไป กล้าไม้มีค่า บำรุงป่าไม้ใช้สอย ปลูกแฝกสร้างความชุ่มชื้น ส่งเสริมการผลิตและใช้เชื้อเพลิงชีวมวล เพื่อลดปริมาณการใช้ไม้ด้านไฟป่า จัดทำแนวกันไฟป่า มีการจัดการเชื้อเพลิง โดยการสร้างข้อปุ๋ยหมักจากใบไม้แห้ง ลาดตระเวนตรวจหาไฟและดับไฟป่า รวมถึงสร้างฝายชะลอความชุ่มชื้นในพื้นที่ด้วย นอกจากนี้ยังได้จัดทำแปลงพืชต้นแบบ และแปลงเรียนรู้ด้านข้าว ส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์น้ำจืด การทำปศุสัตว์ การจัดการฟาร์มสาธิตการผลิตเมลอน ผักไฮโดรโปนิกและผลสัมฤทธิ์จากการทานการเรียนรู้ ครอบคลุมทางด้านการพัฒนาทรัพยากรดิน ด้านการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากร ธรรมชาติ ป่าไม้และสิ่งแวดล้อม ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านการเกษตรและการพัฒนาอาชีพ ด้านการประมง ด้านการปศุสัตว์ เพื่อให้เกษตรกรเข้ามาเรียนรู้ศึกษาดูงาน พัฒนาส่งเสริมการเป็นเกษตรกรต้นแบบ ยกระดับความเป็นอยู่ นอกจากนี้มีหน่วยงานร่วมบูรณาการถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆด้านบัญชีและด้านสหกรณ์ ด้านงานโครงสร้างพื้นฐานที่มีความจำเป็น เพื่อพัฒนาต่อยอดและขยายผลสู่เกษตรกรในทุกมิติอีกด้วย